นี่เขางงเลยนะหญิงชายคู่หนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์แค่ผ่านริมรั้ววัดเท่านั้นเองครับไม่ได้ไปจอดที่วัดนะครับกลายเป็นว่ากรรมการวัดบอกว่าเอาตังมา10 บาทค่าจอดรถเธอไม่ยอมครับเถียงกันสนั่นหวั่นไหวเลยครับดูคลิปนี้ฮะ
ใช่เราขี่รถผ่านเราไม่ได้จอดแต่คุณจะมาเรียกพูดอย่างนี้ไม่ได้
ใช่ผมเรียกบอก
อันนี้คุณดูนะคะนี่เราขี่รถผ่านเนี่ยในวัดหนองสนมนะคะทุกคนดู นะ นี่คนนี้เลยนะคะดูไว้เดี๋ยวเราจะไปลงในเพจซูมระยองนะคะ
เอาไหมล่ะทำบุญก็ทำบุญได้ คนอย่างเงี้ยที่เขาพูดกันน่ะ
เอานะเมื่อกี้คุณพูดดูนะคะในกล้องดูด้วยนะคะเมื่อกี้เขาด่า นะคะ ฉันไม่ได้เคยพูดเขา เลยนี่คนนี้นะคะเดี๋ยวนี้มาด่าพ่อแม่ฉัน ฉันแค่ขี่รถผ่านเฉยๆเนี่ยในวัดหนองสนมเนี่ยดูได้เลย
ผมพูดดีแล้วนะ
ถ้าไม่ให้ผ่านคุณเขียนป้ายบอกไว้เลยค่ะว่าห้ามผ่านรถถ้าไม่จอดรถ
สถานที่จอดรถ
สถานที่จอดรถแต่เราไม่ได้ผ่านเพราะมันอยู่เธอตรงนู้นไม่ได้ไงคุณไม่พี่เมื่อกี้เขาว่าหนูว่าด่าพ่อแม่เลยนะหนูไม่ได้พูดเลยสักคำเลย ไม่อย่างนั้นจะให้ภูมิยอเข้ามาตรวจสอบโอเคไหม
โอเคไป
อย่ามึงพูดจาแบบนี้มึงพูดมึงกลัวยังพูดได้ยังไง
ประเด็นก็คือมันมีคำที่ไม่สุภาพนะครับคำที่ไม่เหมาะสมซึ่งเราก็ดูดเสียงไว้แล้วนะครับซึ่งทางชาวบ้านที่เป็นสุภาพสตรีท่านนี้ก็โอ้โหตอนนั้นนะครับของขึ้นเลยครับถูก
ไม่ใช่เราขี่รถผ่านเราไม่ได้จอดแต่คุณจะมาเรียกพูดอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้คุณดูนะคะนี่เราขี่รถผ่านเนี่ยในวัดหนองสนมนะคะ นะ
พูดจาหยาบคายไม่พอครับแค่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าวัด
นี่คนนี้เลยนะคะดูไว้เดี๋ยวเราจะไปลงในเพจซูมระยองนะคะ
รั้ววัดแบบนี้แล้วอยู่ๆก็บอกว่าเอาเงินค่า
ฉันแค่ขี่รถผ่านเฉยๆเนี่ยในวัดหนองสนม
ที่จอดรถมา40 บาทเธอไม่ยอมครับบอกว่าไม่ได้จอด
ดูได้เลย ถ้าไม่ให้ผ่านคุณเขียน
แค่ขี่รถผ่านหน้าริมรั้ววัดเท่านั้นเองแล้วก็กลายเป็นว่าถูกด่าบุพการี
สถานที่จอด
จนกระทั่งเหตุการณ์ครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านผู้ใหญ่เสริญเข้ามาพูดคุยนะครับก็ทำให้ทั้งสองฝ่ายนะครับไม่มีการทะเลาะวิวาทบานปลายไปมากกว่านี้ทั้งสองฝ่ายจบครับแล้วก็แยกย้ายกันไป เมื่อวานนี้ครับทางท่านผู้ใหญ่บ้านแล้วก็กรรมการวัดก็ได้เชิญสาวเจ้าของคลิปก็คือเมื่อสักครู่นี้ครับก็มาพูดคุยทำความเข้าใจกันเพราะว่าก็เป็นคนแถวๆนั้นนะครับไอ้เรื่องของการเก็บเงินค่าจอดรถภายในวัด40 บาทเนี่ยท่านผู้ใหญ่ก็บอกว่าก็มีการคุยกับกรรมการวัดแล้วเป็นการหารายได้เข้าวัดส่วนกรณีนะครับที่เกิดขึ้นท่านก็ชี้แจงมาครับอันนี้ชัดเจนมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันกรรมการฝั่งของวัดเขาก็คิดว่าฝั่งผู้เสียหายเนี่ยจะเอารถเข้าไปจอดเขาก็เลยเดินไปเก็บค่าที่จอดรถ40 บาทแล้วก็มีการเถียงกัน สุดท้ายแล้วก็ไม่มีการเก็บเงินแต่อย่างใด เมื่อผู้ใหญ่บ้านครับเป็นคนกลางในการเชื่อมนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นคนกลางที่ทำให้ทั้งสองฝ่ายนั้นปรับความเข้าใจกันก็เข้าใจกันนะครับแล้วก็ทางกรรมการวัดก็ได้กล่าวขอโทษนะครับที่ทำให้ทั้งสองคนนั้นเสียความรู้สึกเรื่องนี้จบครับ
อืม